สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับคุณครูไข่มุกนะคะ คุณครูไข่มุกจะมาสอนออนไลน์ในวิชาประวัติศาสตร์ แต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้น เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีนักเรียนอีกครั้งนะคะ ในวันนี้นะคะวิชาประวัติศาสตร์ใช่ไหมคะ เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องผู้สถาปนากรุงอยุธยา นั่นก็คือ สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าพระเจ้าอู่ทองนั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะมาเริ่มเรียนกันนะคะ เราก็ต้องรู้ก่อนนะคะ นักเรียนว่าประสงค์ของการเรียนรู้เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ข้อที่หนึ่งเลย อธิบายพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือว่าพระเจ้าอู่ทองนั่นเองค่ะ ที่ส่งผลต่ออาณาจักรกรุงศรีอยุธยาได้ถูกต้อง สอง มีทักษะการแก้ไขปัญหา สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ สาม นำพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งพระเจ้าอู่ทองนะคะ มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทอง ทรงเป็นพระปฐมกษัตริย์แห่งอาณาจักรอยุธยา ราชวงศ์ของพระเจ้าอู่ทองนะคะ นั่นก็คือราชวงศ์อู่ทองนั่นเองค่ะ ครองราชย์นะคะ ในพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง ค่ะ ระยะเวลาของการครองราชย์นะคะ สิบเก้า ปีค่ะ พระพุทธปฏิมากรรมนะคะ ประจำราชการนะคะ ก็คือ พระพุทธรูปปางประธานเอหิภิกขุนะคะ ประดิษฐานณหอพระราชทานกรมานุสรณ์นะคะ พระนามที่คุณครูจะเอ่ยต่อไปนี้นะคะ เป็นพระนามของสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งนะคะ ชื่อแรกเลยก็คือ สมเด็จพระรามาธิบดีศรีสุนทรบรมพิตรนะคะ พระนามในพระราชพิธีขึ้นครองราชย์ค่ะ สอง สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง หลังจากที่ว่าขึ้นครองราชย์เรียบร้อยแล้วนะคะ สาม พระยาอู่ทองก่อนเสด็จขึ้นครองราชย์ค่ะ ที่มาของสมเด็จพระรามาธิบดีนะคะ ตามความเชื่อของคนสมัยก่อนนะคะ แนวคิดที่หนึ่งค่ะ พระเจ้าอู่ทองนะคะ มาจากอำเภออู่ทองในจังหวัดสุพรรณบุรีนั่นเอง เป็นแนวคิดของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ แต่ในปัจจุบันนะคะ แนวคิดนี้ได้ถูกยกเลิกไปแล้วนะคะ เนื่องจากสำรวจหลักฐานทางโบราณคดี แนวคิดที่สองนะคะ พระเจ้าอู่ทองมาจากเมืองเพชรบุรี ภายในวงเล็บนะคะ พริบพลี ที่กล่าวถึงในจดหมายเหตุลาลูแบร์นะคะ ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์ รวมถึงยังมีตำนานที่กล่าวอ้างอิงถึงอยู่ปัจจุบันนี้นั่นเองค่ะ แนวคิดที่สามนะคะ พระเจ้าอู่ทองเนี่ยเดิมทีเนี่ยเป็นคนอยุธยาอยู่แล้ว เป็นเจ้าเมืองอยุธยานะคะ แต่เมื่อมีเหตุโรคระบาดดังกล่าวเกิดขึ้นนะคะ พระองค์ก็ได้เสด็จสร้างเมืองใหม่ที่บริเวณที่เป็นกรุงศรีอยุธยาในปัจจุบันค่ะ แนวคิดที่สี่นะคะ พระเจ้าอู่ทองสืบเชื้อสายมาจากเจ้าเมืองลพบุรี โดยอ้างหลักฐานทางลายลักษณ์อักษรนะคะ จากชินการมาลีปกรณ์นะคะ ที่กล่าวถึงกษัตริย์จากเมืองอโยธยาปุระ เสด็จมาจากเมืองกำโคตรหรือลพบุรีนะคะ ในปัจจุบันมายึดเมืองชัยนาทหรือเมืองพิษณุโลกในปัจจุบัน สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง ผู้สถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี ก่อนการสถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี ดินแดนบริเวณลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา มีคนไทยตั้งบ้านตั้งเมืองนะคะ มาก่อน เช่นเมืองละโว เมืองสุพรรณบุรี เมืองอยุธยา เมืองเพชรบุรี และเมืองอื่นๆอีกมาก สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งนะคะ ภายในวงเล็บพระเจ้าอู่ทอง ทรงสถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีของไทยในพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม นะคะ กรุงเทพทวารวดีศรีอยุธยานั่นเองค่ะ พระราชกรณียกิจนะคะของพระองค์นะคะ หนึ่งเลยก็คือการสถาปนากรุงศรีอยุธยาใช่ไหมคะ สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งนะคะ หรือว่าพระเจ้าอู่ทอง ทรงสถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีนะคะ ชีพ่อพราหมณ์ถวายพระนามว่าสมเด็จพระรามาธิบดีนั่นเองค่ะ การสงครามกับเขมรนะคะ ในปัจจุบันเขมรก็คือประเทศกัมพูชานั่นเองค่ะ ในสมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งนะคะ พระองค์ได้ทรงสัมพันธไมตรีกับแว่นแคว้นต่างๆมากมาย แม้กระทั่งขอมนะคะ ซึ่งก็เป็นมาด้วยดีนะคะ จนกระทั่งเลยกษัตริย์ของขอมเนี่ยสวรรคตลงนะคะ พระราชโอรสนะคะ พระนามว่าพระบรมลำพงนะคะ ทรงขึ้นครองราชย์นะคะ ซึ่งพระบรมลำพงก็แปรพักตร์นะคะ ไม่เป็นไมตรีดังแต่ก่อน ตรากฎหมายนะคะ อันนี้ก็เป็นตรากฎหมายในสมัยของพระเจ้าอู่ทองนั่นเองค่ะ ทรงประกาศใช้กฎหมายในสมัยของพระองค์นะคะ การศาสนานะคะ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างวัดต่างๆนะคะ เช่น วัดพุทธไทยสวรรค์นะคะ วัดป่าแก้ว และวัดพระรามค่ะ การสงครามกับสุโขทัยนะคะ รัชกาลของสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งนะคะ หรือว่าพระเจ้าอู่ทองแห่งกรุงศรีอยุธยานะคะ นั้นคาบเกี่ยวกับ รัชสมัยของพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งนะคะ หรือว่าพระเจ้าลิไทยนะคะ แห่งกรุงสุโขทัยนั่นเองค่ะ ช่วงนั้นนะคะ เป็นช่วงที่สุโขทัยนะคะมิอาจต้านทานความแข็งแกร่งของอยุธยาได้ แม้ว่าพระมหาธรรมราชาลิไทยนะคะ จะเสด็จไปประทับที่เมืองสองแควนะคะ หรือว่าพิษณุโลกนะคะ เพื่อเตรียมรับศึกอยุธยาแล้วก็ตาม ด้านการค้าขายและสัมพันธไมตรีระหว่างต่างประเทศนะคะ อย่างเช่นฝรั่งหรือว่าญี่ปุ่นเนี่ยยังไม่มีเข้ามาขายนะคะในสมัยนั้น แต่สมัยนั้นเนี่ยจะค้าขายกับจีน แขก จาม ชวา มาลายู อินเดีย เปอร์เซีย และลังกานะคะ ประเทศที่เอ่ยมานะคะ ก็จะมีการค้าขายมาอย่างยาวนานแล้วนะคะ สรุปบทเรียนนะคะนักเรียน สมเด็จพระเจ้าอู่ทอง ทรงเป็นปฐมกษัตริย์ของกรุงศรีอยุธยา ทรงสถาปนาอาณาจักรอยุธยานะคะ เป็นราชธานี ได้รับการถวายพระนามว่า สมเด็จพระรามาธิบดีศรีสุนทรบรมพิตร พระเจ้าอยู่หัว กรุงเทพมหานครบวรทวารวดีศรีอยุธยา ทรงครองราชย์ระหว่างปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง ค่ะ และเนื่องจากวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้นะคะ เป็นวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง ซึ่งเป็นวันลอยกระทงนั่นเองค่ะ คุณครูไข่มุกก็จะมีความเป็นมาของวันลอยกระทงนะคะ มาสอนนักเรียน แต่จะเป็นมายังไงเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ วันลอยกระทงนะคะ เป็นวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง เป็นพิธีอย่างหนึ่งนะคะ ที่มักจะทำกันในคืนวันเพ็ญนะคะ เดือน สิบสอง หรือวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง อันเป็นวันพระจันทร์เต็มดวง และเป็นช่วงที่น้ำหลากเต็มตลิ่งเลย โดยจะมีการนำดอกไม้ธูปเทียนหรือสิ่งของใส่ลงในสิ่งประดิษฐ์ต่างๆนะคะ ที่ไม่จมน้ำ เช่น กระทง เรือ แพ ดอกบัวนะคะ แต่ในปัจจุบันเราจะเห็นได้ว่าส่วนใหญ่เลยนี่ก็จะทำเป็นกระทงกันใช่ไหมคะ แล้วนำไปลอยตามแม่น้ำลำคลอง โดยมีวัตถุประสงค์นะคะ ตามความเชื่อที่แตกต่างกันออกไปค่ะนักเรียน ประเพณีลอยกระทงนะคะ หรือว่าลอยกระทงเฟสติวัลนะคะ ไม่ได้มีแค่ในประเทศไทยนะคะนักเรียน แม้แต่ในประเทศจีน อินเดีย กัมพูชา หรือว่าเขมรนั่นเองนะคะ ลาวและเมียนมา หรือที่บ้านเราเรียกกันว่าพม่านั่นเองค่ะ ก็มีการลอยกระทงคล้ายๆกับบ้านเรานะคะนักเรียน แต่ว่าจะแตกต่างกันบ้างนะคะ ก็คงจะเป็นเรื่องของรายละเอียด พิธีกรรม และความเชื่อในแต่ท้องถิ่นนะคะ แม้แต่บ้านเราเองการลอยกระทงนะคะ ก็มาจากความเชื่อที่หลากหลายเช่นเดียวกันนะคะ ประเทศของเราเนี่ยก็มีหลายเชื้อชาติใช่ไหมคะ ก็มีความเชื่อที่แตกต่างกันออกไปนะคะ นักเรียนไม่เหมือนกันค่ะ การลอยกระทงนะคะ เป็นประเพณีที่มีมาตั้งแต่โบราณเลยค่ะ แต่ไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัดนะคะ ปฏิบัติกันมาตั้งแต่เมื่อไหร่ เพียงแต่ว่าท้องถิ่นแต่ละท้องถิ่นเนี่ยมีจุดประสงค์และความเชื่อในการลอยกระทงเนี่ยแตกต่างกันไปค่ะ เช่นนะคะ ผู้ที่เลื่อมใสพระพุทธศาสนานะคะ หรือเรื่องราวที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา ก็จะถือว่าเป็นการบูชาพระเกศแก้วจุฬามณี บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์หรือต้อนรับพระพุทธเจ้า ในวันเสด็จกลับจากเทวโลกเมื่อครั้งไปโปรดพระพุทธมารดา วันลอยกระทงนะคะ ตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง เป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณเลยนะคะนักเรียน โดยมีวัตถุประสงค์นะคะที่หลากหลาย เช่น การลอยกระทงบูชาพระพุทธเจ้า แต่ในปัจจุบันนะคะ ถือว่าเป็นการขอขมา และระลึกถึงคุณพระแม่คงคานะคะ ที่ได้อำนวยประโยชน์ต่างๆแก่มนุษย์ พิธีลอยกระทงนะคะ จะมีประจำทุกปีเลยในคืนวันเพ็ญเดือน สิบสอง พระราชพิธีนี้นะคะ จึงปฏิบัติถือกันมาเป็นประจำทุกๆปีเลยนะคะ เราจะเห็นได้ว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนใช่ไหมคะ ก็จะมีหรือว่าในวันเพ็ญขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง ก็จะมีการลอยกระทงนะคะ ในอดีตเนี่ยก็อาจจะมีจัดงานใช่ไหมคะ แต่ว่าในปัจจุบันด้วยสถานการณ์แบบนี้เนี่ย คุณครูก็แนะนำนะคะ ให้นักเรียนลอยกระทงออนไลน์ หรือว่าลอยกระทงกับครอบครัวภายในบ้านดีกว่านะคะ งดการเจอผู้คนจำนวนมากนะคะ และลดการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ด้วย ดูแลสุขภาพร่างกายกันไปก่อนนะคะ ในช่วงนี้ ประโยชน์ของประเพณีลอยกระทงนะคะ คุณค่าต่อครอบครัว ทำให้สมาชิกในครอบครัวนะคะ ได้ทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ เช่นการประดิษฐ์กระทง แล้วนำไปปล่อยน้ำเพื่อแสดงความกตัญญูต่อน้ำที่ให้คุณประโยชน์แก่เรา บางท้องถิ่นนะคะ ก็จะลอยเพื่อเป็นการแสดงความระลึกถึงบรรพบุรุษอีกด้วยค่ะ คุณค่าต่อชุมชนนะคะ ทำให้เกิดความสามัคคีสมัครสมานในชุมชนนะคะ เช่น ร่วมกันคิดประดิษฐ์กระทง เป็นการส่งเสริมและสืบทอดศิลปกรรมนะคะ ด้านช่างฝีมืออีกด้วย ทั้งยังเป็นการพบปะสังสรรค์ สนุกสนานร่าเริง บันเทิงใจร่วมกันนะคะ คุณค่าต่อสังคม ทำให้มีความเอื้ออาทรต่อสิ่งแวดล้อม ด้วยการช่วยกันรักษาความสะอาดแม่น้ำลำคลอง โดยการขุดลอกเก็บขยะในแม่น้ำลำคลองให้สะอาด และไม่ทิ้งสิ่งปฏิกูลนะคะ ลงไปในแม่น้ำลำคลองอีกด้วย คุณค่าต่อศาสนานะคะ ช่วยกันรักษาทำนุบำรุงศาสนานะคะ เช่นทางภาคเหนือ ลอยกระทงเพื่อเป็นการบูชารอยพระพุทธบาทนะคะ ของพระพุทธเจ้า และยังจัดเป็นการทำบุญนะคะ ให้ทาน การปฏิบัติธรรม และการฟังเทศน์ด้วยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับความรู้ที่ได้ในวันนี้ อย่าลืมนำไปปรับใช้และทำการบ้านมาส่งคุณครูด้วยนะคะ และก็ในวันลอยกระทงนะคะ คุณครูไข่มุกก็จะขอแนะนำนะคะว่าให้นักเรียนเนี่ย ลอยกระทงที่บ้านหรือว่าลอยกระทงออนไลน์นะคะ เพื่อลดปัญหาการพบปะผู้คนเป็นจำนวนมากนะคะ นักเรียน ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับวิดีโอที่เพิ่งดูจบไปเมื่อสักครู่นี้ อย่าลืมทำการบ้านมาส่งครู และทบทวนบทเรียนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ